ให้พูดตรงๆก็แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าตารางแน่นมากๆ รวมถึงสปอนเซอร์เยอะมากค่ะ
กิจกรรมท้าแดดท้าลมเยอะมาก
เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เราจะต้องออกไปทำกิจกรรม ช่วงที่เราไปเก็บตัวที่ขอนแก่น ซึ่งภาคอีสานค่อนข้างที่จะแดดแรงมากๆค่ะ
แต่ว่าพวกคุณยังสวยและผิวดีมากๆคุณ
เราก็ต้องมีตัวช่วย
ดูแลตัวเองยังไงกัน
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าการที่เราออกไปทำข้างนอก แดดบ้างมลภาวะบ้างทำให้เราแบบบางทีมันจะมีฝ้าได้ แล้วก็เกิดสิวได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หน้าอุดตันใช่ไหมคะแต่ว่านี่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เลย
มันคืออะไรคะ
anti melasma ตัวเนี้ยฟ้าแนะนำเลยว่าใครที่เป็นฝ้าค่ะพี่พีเคพี่เป๊กกี้ทาไปบ่อยๆ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะเช็ดหน้าให้แห้งเช้าเย็นหรือว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้ แล้วแต่เราชอบล้างหน้าบ่อยแค่ไหนใช่ไหมคะทาไว้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสารสกัดเขาว่านำเข้าจากต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส
อืม อืม
เกาหลีสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็จะมีมัลเบอร์รี่นะคะซิลิลี่หรือว่าจะเป็นเอ่อชะเอมเทศ
อืม
ซึ่งสารสกัดตรงเนี้ยคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้เลย
ค่ะ
ซึ่งตัวฟ้าเองอะฟ้าใช้บ่อยมาก เป็นคนที่มีกระตั้งแต่เขาเรียกว่ากระกรรมพันธุ์นะคะ
อ่า
มันก็จางลงได้ รวมถึงบางครั้งเราเป็นสิว ตัวเนี้ยก็จะไปช่วยลบริ้วรอย พวกที่มันเกิดจากสิวด้วยค่ะถือว่าใช้ดีมากๆใช่
อ๋อรอยดำรอยแดงอะไรพวกนี้
แล้วก็ช่วยปรับให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
โอ้เมื่อกี้อิงฟ้าบอกอะไรในนี้มีสารสกัดจากดอกลิลลี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สารสกัดจากรากชะเอมด้วยมีวิตามินซี มีว่านหางจระเข้มีสารสกัดจากมอลเบอรี่ และมีวิตามิน
ใช่ค่ะ
B3 ด้วย
ค่ะ
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าใช้ต้องใช้เช้าแล้วก็เย็น คือเช้าแล้วก่อนนอน
ใช่ ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงชอบตัวนี้อะคะ
มันเห็นผลได้จริงค่ะ คือดูง่าย ๆ อย่างขอโทษนะคะ อย่างหน้าบอสนวัต
อ่า
เพราะว่าเวลาไลฟ์สดอะคนถามเยอะมากๆ ใช่ค่ะว่าใช้อะไรก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้แหละค่ะ คือเคล็ดลับสำคัญเลยที่จะช่วยให้แก้ฝ้า เน้นเลยว่าคนที่เป็นฝ้าตัวนี้ช่วยได้ค่ะ
เอาอย่างนี้พูดมาสักขนาดนี้พี่ว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ของเราเนี่ยอยากจะได้แล้ว ขอโปรโมชั่นดีๆนะ
ได้ค่ะ
ขอดีๆแล้วจัดมา
บอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคือราคาปกติของเขาคือ 950 บาทค่ะ แต่ว่ามาในรายการคุยแซบโชว์วันนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ไปเลยในราคา 790 บาทค่ะค่ะ
790 บาทคือได้สองสองหลอดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็คือประหยัดแล้วก็มีเก็บปลายทางได้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้ง
อืม
ต้องบอกชื่อโปรไหมโปรอิงฟ้าอย่างนี้ได้ไหมคะ
สิ้นค่ะ ได้ค่ะ เป็นโปรอิงฟ้าละกัน
อ่าได้
เออ